สวัสดีครับผมใส่มาจากฝั่งโน้นนะครับมาถึงนี่แล้วนะครับ ลันซิ่งนะครับลันแบบสไลด์นะครับ ลันนิ้วครึ่งนะครับ ยี่สิบกระบอกนะครับผมใส่มาถึงนี่ก่อนแล้วนะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับฝั่งโน้นทุ่งนานะครับอีกข้างหนึ่งเป็นคลองนะครับ เนี่ยน้ำแห้งนะครับ นะครับดูหมายก็ก็โอเคนะครับสภาพหมายนะครับมันจะมีน้ำอยู่ช่องตรงกลางพอดีนะครับ ก็ถือว่าไม้สวยอยู่นะครับลันยี่สิบกระบอกนะครับ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาลุ้นกันเลยนะครับ สวัสดีครับช่วงเช้าแล้วนะครับ สายๆหน่อยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับดูสภาพหมายนะครับ ในวันนี้ต้องเก็บนะครับ ก่อนที่จะฝนจะตกนะครับตอนเย็นนะครับ นะครับสภาพหมายนะครับ เริ่มลันแรกเลยนะครับ ลันนิ้วครึ่งนะครับ ส่งเหมือนเดิมนะครับไม่ขยับเลยนะครับ ไม่น่าเข้านะครับไม่ไม่เข้านะครับ เอาดูต่อไปนะครับ ลันแรกก็ไม่เข้าแล้วนะครับเอาดูลันที่สองนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ มันจะออกแบบแห้งๆนะครับไม่ขยับเลยนะครับ นะครับไม่เข้านะครับ เออหมายก็สวยนะครับ เอาดูลันต่อไปนะครับ สามกระบอก ลันนี้นะครับเนี่ยไม่เข้าอีกแล้วนะครับ อย่างแห้งๆเหมือนเดิมนะครับ นะไม่เข้านะครับเอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตยกทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอยู่ที่บ้านเลยนะครับ นะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นะครับลันนิ้วครึ่งนะครับยี่สิบกระบอกนะครับแบบสไลด์ได้นะครับ นะครับ นิ้วครึ่งนะครับโดยรวมแล้วมามาเข้าช่วงกลางๆนะครับจนถึงปลายนะครับ ก็พอได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เหยื่อก็หอยเชอรี่เหมือนเดิมนะครับไม่มีปูนะครับใส่แต่หอยอย่างเดียวนะครับ ดีแล้วได้ได้ตัวหนึ่งครับตัว สี่ขีดนะครับประมาณสี่ขีดนะครับตัวใหญ่นะครับดีแล้วเอาหัวเข้าก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ดูดูโดยรวมแล้วก็ก็โอเคนะครับเพราะว่าช่วงน้ำแห้งนะครับ เนี่ยได้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับประมาณสี่ขีดนะครับ ดีแล้วเอาหัวเข้าก่อนนะครับ ดูรวมก็ประมาณโลกว่านี่แหละ ก็โอเคนะครับ ต้องเก็บมาก่อนนะครับก่อนที่จะฝนจะตกนะครับเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ